สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โซรุขออธิษฐานกันค่ะสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยค่ะ ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจ สำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้ง24 ชั่วโมง สำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอด ให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ ให้ได้ของประทานทั้ง9อย่างให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มบ้าน ทุกหลังคาเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกผู้ที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยว ในการแชร์พระพรในการนมัสการสรรเสริญ ทุกลมหายใจโอ้พระบิดาสุกุโรโคฟาอะไรกันสิ หากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในวันนี้ ทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรมให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมาน้อมบำเพ็ญคนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้าพระบิดานำพาเห็นความชั่วทุกอย่างให้งดเว้นรีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจพระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่พระวิญญาณสถิตในใจเป็นทานที่ไหลล้นใจทุกคนเอเซฟาเรเซโยฟาเรเซโยฟาเร ไม่มีภัยใดมาแผ่วผ่านที่พำนักท่าน ในทุกการพระองค์ทรงปกป้องอยู่ ทรงคอยคุ้มครองทุกวันนั้นทรงเฝ้าดู พระเยซูทรงอยู่กับทุกคน ไม่มีภัยร้ายมากำกายในตัวท่าน พระเจ้านั้นทรงขจัดภัยในทุกแห่งหน เชื่อวางใจในพระบิดาเจ้าฟ้าเบื้องบน ให้รอดทุกคนเร่งถวายตัวรับใช้พระเจ้าเอ่ย ให้รอดทุกคนทุกตำบลมาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 มาสรรเสริญพระเจ้าทุกตำบลขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ขอบคุณลูกบุญด้วยนะ ลูกาบทที่ 16 ข้อ 15 And he said to them, "You are those who justify yourselves before men, but God knows your hearts." พระเจ้ารู้นะที่จิตใจแต่ละคนนะ For what is highly esteemed among men is an abomination in the sight of God. แต่พระองค์ตรัสแก่เขาว่าเจ้าทั้งหลายทำทีดูเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์ แต่พระเจ้าทรงทราบจิตใจของเจ้าทั้งหลาย ด้วยว่าซึ่งเป็นที่นับถือมากท่ามกลางมนุษย์ ก็ยังเป็นที่เกลียดชังเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าดังนั้นบางคนเสแสร้งทำเป็นคนดี ทำเป็นคนชอบธรรม แต่ที่จริงแล้วหน้าซื่อใจคดพระเจ้ารู้ พระเจ้าฟักใจมาดู พระเจ้าดูที่ใจไม่ใช่ดูที่การกระทำหรือดูที่หน้าตา คนนี้แต่งตัวสวย คนนี้แต่งตัวงาม คนนี้พูดเพราะ แต่พระเจ้าดูที่ใจนะ รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจพี่น้องเออบางคนนะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างพระเจ้าเกลียดนะ ให้การเท็จอย่างขี้หกใส่ร้ายป้ายสีแบบนี้พระเจ้าไม่ชอบนะ วิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 5 There shall be no night there. They need no lamp nor light of the sun, for the Lord God give them light, and they shall reign forever and ever. กลางคืนจะไม่มีอีกต่อไป เขาไม่ต้องการแสงตะเกียงหรือแสงอาทิตย์ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างของเขา และเขาจะครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจ อยู่กับพระเยซูคริสต์เป็นพันปีเลยพี่น้อง กลางคืนไม่มี มีแต่กลางวันบนสวรรค์นะ อยู่กับพระเจ้าใช้แสงสว่างของพระคริสต์ ไม่ต้องใช้แสงดวงอาทิตย์เลย วิวรณ์บทที่ 5 ข้อ 6 And I look and behold in the midst of the throne and of the four living creatures and in the midst of the elders stood a lamb as though it had been slain, having seven horns and seven eyes, which are the seven spirits of God sent out into all the earth. ในระหว่างพระที่นั่งกับสัตว์ทั้งสี่นั้น ท่ามกลางผู้อาวุโส ข้าพเจ้าแลเห็นพระเมษโปดกประทับยืนอยู่ประหนึ่งถูกปลงพระชนม์ พระเมษโปดกทรงมีเขาเจ็ดเขา มีตาเจ็ดดวง ซึ่งเป็นวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าที่ทรงส่งออกไปทั่วแผ่นดินโลก เห็นไหม เนี่ย บทวิวรณ์จะเห็นได้ว่า พระเมสสโปดกหรือพระเยซูนะพระบุตรของพระเจ้านั่นแน่ นะมีตาเห็นไหมตาเจ็ด ดวงวิญญาณเจ็ด ของพระเจ้านะส่งออกไปทั่วโลกที่ว่าช่วยคนอยู่ตอนนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ช่วยคนโน้นคนนี้คนนั้นทั่วโลกตอนนี้พี่น้อง นะพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ช่วยเปลี่ยนนิสัยคนได้ใจชั่วใจบ้องใจบ้าพระองค์ทรงมาเปลี่ยนใจให้หมด ใจที่เคยพูดปดที่เคยขดเปลี่ยนหมดทั้งเพ ใจที่เคยเกเรเปลี่ยนให้เพให้เป็นคนดีที่ใช้การได้นะแม่ที่ใช้การได้จากใจที่ชั่วเคยฆ่าคนเคยด่าคนเคยทะเลาะกับคน ไม่เอาหยุด หยุดหมดวางมีดวางดาบวางทุกอย่างได้เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่นั่นเองแต่ถ้าใครไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ยังชั่วอีกยังพูดโกหกอีก ยังพูดโกหกมดเท็จอีก ยังใส่ร้ายเพื่อนบ้านอีก ยังใส่ร้ายทำร้ายลูกกำพร้าหญิงม่ายอีกโอ้หลายอย่างพี่น้องแต่ถ้าใครมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในใจแล้วมีแต่เลิฟความรักกันความรักอยู่เต็มอก จอยความชื่นชมยินดีเต็มอกนั่นแหละ นะเปลี่ยนนิสัยเลยพี่น้องฉะนั้นมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลาจ้ะ นะ ก็ ที่บ้านแม่เพ็ญก็มี ปัญหานะกล่าวพยานนิดไอ้หลานตีกับอาเขยนะนั่นแหละ ตีกันเขาบอกว่าอาเขยนั้นเอาไม้ตีเขาก่อนนาฬิกาแตก แต่ อาเขยเขาบอกเขาไม่ได้ตีว่า หลานก็ชกไงชกอาเขยหน้าตาแตก แล้วก็ไปฟ้องตำรวจจ้างปล่อยเขา เรื่องของเขาแต่พระเจ้ารู้เพว่าใครผิดใครถูก นะ เราไม่เข้าข้างไหนแต่พระเจ้าเห็นหมดทุกการกระทำพี่น้องปิดพระเจ้าไม่ได้เลยนี่เล่าให้ฟังวันคาอินแน่ นั่นนะ พระเจ้ารู้หมดใครฆ่าน้องใครฆ่าพี่ใครฆ่า หลานใครฆ่าลูกใครฆ่าพ่อแม่รู้หมดพี่น้อง พระเจ้ามีตาทิพย์อ่ะ จักษุทิพย์อ่ะ จักรวาลครอบครองอ่ะแม่เป็นถึงเชื่อพระเจ้าพระเจ้าบอกหมด แต่พูดไม่ได้เดี๋ยวว่าเข้าข้างนู้นเข้าข้างนี้ไม่เป็นเฉยแต่รู้หมดนะทุกการกระทำของคน นะ พระเจ้าให้เพลงนี้ นะคะ ขอพระเยซูทรงอยู่ด้วยเป็นนิจ น้ำพระคริสต์น้ำศักดิ์สิทธิ์พิชิตโลกาชาวสวรรค์สดุดีทุกวันเวลาทรงสง่าทรงฤทธาทรงยิ่งใหญ่ขอยกชูพระเยซูให้ดังก้องฟ้ากราบวันทาพระบิดาทรงอวยพรชัยรอดจากผีมารเพราะพระองค์ทรงมาไถ่ใครเกิดใหม่จึงได้เห็นแผ่นดินพระเจ้า ใครเกิดใหม่ในพระเจ้าได้เข้าวันเอ่ยให้มาเกิดใหม่ในพระเจ้านะคะฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยานั่นแหละมาเกิดใหม่ในพระเจ้ากันแล้วไม่มีทุกข์ไม่มีโศก นะโรคภัยไข้เจ็บวางมือในนามพระเยซูก็หายไม่เป็นยังไม่ได้ไปหาหมอเลย นะวางมือทุกวันวางมือให้พระเจ้าช่วยทุกวัน ขอบคุณคุณอารีด้วยลูกเจ้าเอลูก คุณอารีลูกจงดี ลูกจักริดลูกดาวลูกตุนลูก พิญญาหลายลูกนะที่ว่าตรงเวลาดีมาก น้องเล็กน้องรวยด้วยนะ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกคำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาภเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมันแล้วถึงโปรด ทำความดีกันเถิดตามพระองค์ทรงนำกันเถิดนะจะได้ไปสวรรค์กันทุกคนขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้รับเชื่อพูดดังๆเลยค่ะข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยน่าเลิกบาปให้หมดพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้า นะช่วงนี้ป่วยนะก็มีแต่ญาติพี่น้องมาเยี่ยมนะเมื่อก่อนคนที่โบสถ์นี่จะมาเยี่ยมกันเป็นเต็มเลยโบสถ์สวีโดยเฉพาะถ้าเราอยู่โบสถ์สวีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีสักคนหนึ่งมาเยี่ยมเลยนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นก็ไม่ท้อถือว่าอยู่กับพระเจ้าไงพี่น้อง แต่เมื่อก่อนนี่โอ้คนจะมาเยี่ยมเต็มเลยอะแต่เวลาไม่เป็นไม่บายอะคนยกมาทั้งโบสถ์ โดยเฉพาะโบสถ์สวีนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นเดินทางไม่ไหวพี่น้องแก่แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องทางเฟซทางไลน์ให้กำลังใจหนุนใจมาเต็มแม่ให้หายนะพระเจ้าอวยพรแม่ เพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มีทุกคนเพราะไม่เป็นถางป่าทุกวัน ถางป่ากรากรำงานนั่นเองกรากรำงานเสร็จแล้วก็ไปนอนที่ใต้เตียงที่โรงพยาบาลด้วยตอนนั้นไม่ได้อยู่ห้องพิเศษ แล้วรู้สึกมัน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเพราะว่าไม่ได้นอนเลยอะพี่น้องนอนใต้เตียงก็ เหาะเตียงนี้ดังเตียงนี้ดังเตียงนี้ดังกันทั้งเพ เตียงเป็นร้อยร้อยเตียงจริงไหมพี่น้อง นอนไม่หลับ <laughs> ก็ไม่บายเพราะเราอายุมากแล้วด้วยเอาขอบคุณพระเจ้า นะคะ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีแหละ ทำงานได้แต่อย่าหักโหมเช้ามืดก็กวาดขยะอย่างเดียวแล้วก็ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นออกดิบต้นหนึ่งแค่นั้นแหละ นะ แล้วก็มาเข้ารายการ อาบน้ำเสร็จก็มาเข้ารายการทำงานเบาๆได้ งานหนักยังทำไม่ค่อยไหวพี่น้อง ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ไปอยู่บ้านลูกชายถ้าเกิดอายุมากกว่านี้แล้วก็ไปอยู่บ้านลูกชายแล้วทำอะไรไม่รอด นะ พอแก่แล้วพนันนะพี่น้องนะ พระเจ้าอวยพรพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องด้วยช่วงนี้อธิษฐานนะ ใครเจ็บป่วย ใครผิดหวังหนี้สินกำพร้าหย่าร้างใครที่ลำบาก นะคะ ยกเสียงขึ้นเลยค่ะ ฮาเลลูยา ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆ ที่พระเจ้าชักมาไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวด แล้วแต่น้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วแต่พระเจ้านำพา ปรกาโชสุโรฟานงเชนัตโกโฟ โอ้พระบิดา ขอให้ผีไอออกไปให้หมด ผีหวัดออกไปให้หมด ผีรากขมขื่นออกไปให้หมดโอ้พระบิดา วิญญาณผีวิญญาณร้ายต่างๆที่มาใส่ความคิด ทำให้คนตีกันทะเลาะกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันศึกสายเลือดขอให้ออกไปให้หมดไปค่ะ วิญญาณสงครามวิญญาณการทะเลาะ วิญญาณโรคร้าย ขอพระเจ้าส่งไฟมาไฟ of God ไฟ of God Cut out demon in the name of Jesus Christ คัดเอาออกไปคัดเอาออกไปไปค่ะคัดเอาออกไป โซโลฟอนนะคะเซฮอร์กเซ ทุกครัวเรือนจนสุดไปเป็นในโลก ประกาศโซดิโกฟอร์กเซ คัดเอา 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 ปรากาศโกโกฟอนกันเส คัดเอา คัดเอาปากาศโกโกฟอนกันเส ผีไม่มีสิทธิ์มีส่วน ในร่างโลกพระเจ้าทุกคน ในร่างแม่เพนก็ไม่มีสิทธิ์มีส่วน ขอถวายตัวพระเจ้า ถวายกายใจให้พระเจ้าพระกาศโกโกปรากาศ ผีต่างๆไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างลูกพระเจ้าทุกคนพระกาศโรปรากาศ ขอไฟพระเจ้าเผาผลาญตั้งแต่หัวจรดเท้าไปค่ะ โซโรโกฟานกันเส ให้น้องเล็กหายโรคภัยไข้เจ็บให้คุณอารีหาย เดินได้ให้คุณสมบูรณ์ไทยนิคมหาย หมอบอกว่าเลือด <coughs> ไหลไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้มากนั่นเองฝืด ของสามีเมื่อวานไปหาหมอทีนี้หมอนัด4 วันครั้ง5 วันครั้งแล้วพี่น้อง เพราะ ที่ผ่าตัดหัวใจมา10 กว่าปีนั้นมันหมดอายุของการ ใจแต่จะผ่าใหม่ไม่ได้แล้วเพราะอายุมากแล้ว85 ขวบแล้ว ก็อธิษฐานเผื่อกันนั่นเอง ขอให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้ปกติ ขอพระเจ้าทำอัศจรรย์ขอพระเจ้าทำอัศจรรย์ ทุกเรื่องราวฝากในพระหัตถ์ของพระเจ้า โซรุโกฟานกันเทกาฟานีโชรุโกฟานกันเซโอรุโกฟานกันเซ ทุกอย่างฝากในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระกัสสกุโกฟานกันแต่นันกชิโอรุโกฟานกันเซ ขอพระเจ้าคลี่คลาย เรื่องร้ายกลายเป็นดีทุกๆเรื่องราวโอ้พระบิดาปากาลกชิโอรุโกฟานกันเซ อยู่ในพระเจ้าลูกวางใจในพระองค์ปารากาเซทุกเรื่องราวฝากในพระองค์ปารากาเซ พระองค์ทรงจัดเตรียมให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาด ในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรในการกล่าวพยาน ในการวางมืออธิษฐานให้ผู้คนทั่วโลกพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกคน รวมทั้งเสริมกำลังแม่เพ็ญด้วย โอ้พระบิดา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงช่วยเหลือทุกอย่างทุกเรื่องราว โซโรโกโฟเรกเซเรกเซ โชซิงเรกเซ โซเดกาฟาเรกเซมเรกฟาเรเตดังเชียนโกฟาเรกเซ ซอนโกฟาเรกเซเรกเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ๋ยว่าแม่เอ๋ยฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ๋ย ทุกศาสนาสอนให้ทำดีแต่พระเจ้านี้ทรงทำคนให้เป็นคนดี ให้ทิ้งชั่วกลัวบาปทุกทีให้เป็นคนดีมีชีวิตนิรันดร์ไม่ให้โกรธไม่พูดร้ายไม่หยาบคายจิตใจสุขสันต์ไม่โกหกแต่ต้องรักกันตัวเก่านั้นและทิ้งไปทิ้งไปสมชีวิตใหม่ให้เหมือนพระองค์จิตซื่อตรงมั่นคงสดใส กำจัดสิ่งไม่ดีออกไปสมชีวิตใหม่ให้เหมือนพระเยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้หลักไม่ขี้โจรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โดงไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่หลงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่พระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรอ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะคะ31,098 ข้ออ่านแล้วทำตามให้เชื่อฟังและจะเจริญก้าวหน้าทุกคนนะคะ perfect ทุกคนนะคะเกิดผลทุกคนนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นทอดพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ